จะออกไปเก็บผักค่ะ อุ้ยน้องไก่ น้องไก่เธอมาทำอะไรรออาหารใช่ไหม วันนี้แม่ไม่มีเศษข้าวเลย ไปเก็บผักกันไป เก็บผักกันนะคะ วันนี้มาเก็บ ถั่ว มะเขือ เก็บถั่วไปตำซะหน่อยนึง อากาศครึ้มๆวันนี้ อากาศครึ้มๆโอ้ยถั่วแก่หมดแล้วดูหมอกฟักสินี่ ฟักนี่จะลูกใหญ่ๆดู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  ดู ลูกใหญ่ๆยาวๆดูนี่นี่กำลังโต อยู่ในป่าเต็มเลย หมากฟักเด้อค่ะหมากฟักเด้อโอ้โหฟัก โอ้ยถั่วแก่หมดแล้วดู มันจะลูกใหญ่ๆลูกถั่วค่ะ โอ้ แล้วพริก ดูพริกม่วงดกมาก โอ้ยฝนตก 2-3 วันแล้วนี่ มะเขือยุบหมดเลย กะเพรางามมาก นี่ก็มะพริก กะเพราแดงค่ะ นี่กะเพราแดง เต็มเลยหญ้าท่วมหมดแล้ว โอ้นี่ไก่กลุ่มหนึ่ง ดูน้องไก่กุ๊ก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  ขอเก็บ ถั่วซะหน่อยนะคะเก็บถั่วค่ะอยู่ที่ ดูถั่วไปตำ อันนี้กำลังพอกินเลย นี่ค่ะ ได้ถั่วแล้ว